ข้อ เก้าสิบเก้า เขาบอกว่านกที่ทำรังอยู่ชาย ชายคาชายคาคืออะไรชายคาในตอนแรกจะตกใจบินหนีไปเมื่อมีคนเดินผ่าน แต่ต่อมาลดการตื่นตกใจและในที่สุดจะไม่บินหนีเลยเมื่อมีคนเดินผ่านคำอธิบายพฤติกรรมนี้ข้อใดเหมาะสมที่สุด ทีนี้เราก็มาดูก่อน เขาบอกว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่าตอนแรก เออ ตอนแรก ตกใจบินหนี แล้วต่อมา ลดการตื่นตกใจ ในที่สุด ไม่บินหนีแล้ว อืม ซึ่งอันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องพฤติกรรมของสัตว์ ซึ่งข้อนี้มันไปตรงกับพฤติกรรมที่ชื่อว่า habituation หรือว่าเคยชิน อืม ซึ่ง keyword ที่สำคัญเลยของอันเนี้ยคือชื่อมันตามชื่ออยู่แล้วก็คือเหมือนแรกๆจะตอบสนองเยอะเนี่ยตกใจมาก แล้วต่อมาลดในที่สุดจะไม่บินหนีอ่ะคือ keyword ที่สำคัญของเอ่อ habituation อ่ะคือลดการตอบสนอง อืมเพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าข้อข้อใดอธิบายพฤติกรรมนี้ได้เหมาะสมที่สุดอ่ะ ก็น่าจะตอบข้อสี่ว่านกเรียนรู้ที่จะละเลยการตอบสนองต่อคนที่เดินผ่านใช่ คืออันนี้เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ แล้วละเลยเนี่ยก็คือลดลดการตอบสนองถูกปะก็คือ habituation ซึ่งตรงพอดี ข้อ เก้าสิบเก้า ก็จะตอบช้อยข้อสี่อืม ซึ่งอันนี้คือ อืม เป็นเรื่องของพฤติกรรมทีนี้ ถ้าเราอยากจะดูเรื่องพฤติกรรมสัตว์ เผื่อข้ออื่นเขาถามแบบนี้มาเหมือนกันอะเราก็จะมาเสริมเนื้อหาตรงส่วนนี้ให้ อืม อันนี้คือจะเป็นเรื่อง เอ่อ behavior โอ้หมึกจะหมด พฤติกรรม อือฮึทีนี้ของสัตว์ หรือว่า behavior อ้าวจดตามมาเลย ขึ้นหัวข้อไปพฤติกรรมของสัตว์ อ่าฮะ ซึ่ง อันเนี้ยคือมันจะแบ่งออกเป็นสองอัน คือพฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิดอ่ะ ดูคร่าวๆก่อนนะ คือมันจะแบ่งเป็น เอ่อ มีมาแต่กำเนิด กับอีกอันหนึ่งคือเกิดจากการเรียนรู้ อืม ซึ่งโอเคเรามาดูอันแรกก่อน คือมันมีแบ่งออกเป็นสองแบบ อือฮึ มาดูอันแรก อันแรก คือ พฤติกรรมที่มีมาตั้งแต่กำเนิด อืม ภาษาอังกฤษคือ innate behavior อืม อันนี้คือจะเป็น พันธุกรรมกำหนด อืม โดยที่การเรียนรู้ไม่มีผลอะ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองอันด้วยกัน คือ อันแรกคือ orientation แล้วก็ อันที่สองเป็น chain of reflex อืม ทีนี้ orientation อ่ะ มันจะแบ่งต่อ เออ เป็น kinesis กับ taxis อันนี้จะเกี่ยวกับสิ่งเร้าอ่ะ เหมือนมีสิ่งเร้ามาแล้วเป็นพฤติกรรมที่ตอบสนองไปอ่ะ ซึ่ง kinesis อันนี้คือจะไม่เกี่ยวกับทิศทาง ทิศทางของสิ่งเร้า แต่อันนี้จะเกี่ยว กับทิศทาง ก็ ถ้าดูอะคือ ไม่เกี่ยวกับทิศทางเช่นอะไรบ้าง เช่นแมลงสาบไหมสมมติเราจะไปเหยียบมันอย่างเงี้ย แล้วมันวิ่งวิ่งหนีนี่คือวนเลยนะ มันไม่ได้วิ่งหนีเราอะแบบมันวิ่งวน แบบบางทีก็วิ่งเข้าหาเรา หรือบางทีบินอะไรเงี้ย เออคือมันจะไม่เกี่ยวกับทิศทางอย่างเงี้ย คือ kinesis เป็นพฤติกรรมแบบ ที่เป็น orientation แบบ kinesis ไม่เกี่ยวกับทิศทาง ส่วนถ้าเกี่ยวกับทิศทางก็แบบ มีหลายอย่างอะอย่างเช่นพวกที่แบบสัตว์ที่ตามฟีโรโมนเงี้ย เช่นมด อะไรอย่างนี้ ผีเสื้อ ผึ้ง อะไรอย่างนี้ แล้วก็อันที่ตามคือเข้าหาสารอาหาร หรือว่าจะเป็นการเข้าหา เสียงในจิ้งหรีด อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็น เอ่ออีกแบบหนึ่งเป็นเข้าหาแสงด้วยก็ได้ เช่นแมงเม่าบินเข้าหลอดไฟอะไรประมาณเนี้ย คือจะเกี่ยวกับทิศทางทั้งหมด อืม ก็ฟังไปคร่าวๆก็ได้ ส่วน chain of reflex อันนี้คือจะเป็นแบบว่า พฤติกรรม เอ่อ ตรงนี้ พฤติกรรมซ้ำๆกัน หรือว่าถ้าพูดให้ง่ายก็คือเหมือนมันเป็นอะไรที่ เรียนรู้โดยไม่ต้องมีใครไปสอนอะ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งเรานะ คือแบบทั่วไปเลย แบบไม่ต้องมีใครสอนก็ทำได้ เช่น การที่ทารกดูดนมแม่ การ สร้างใยแมงมุมของแมงมุม การเกี้ยวพาราสีของสัตว์ต่างๆ หรือว่าการฟักไข่แล้วก็เลี้ยงดูลูก อะไรแบบเนี้ยที่มันดูเป็นอะไรที่เกิด เองโดยไม่ต้องสอน แต่ว่าเกิดจากธรรมชาติ การเรียนรู้ไม่มีผลประมาณเนี้ย ก็คือจะเป็น chain of reflex ส่วน อัน มาดูอันที่สองบ้าง คือพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ใช่ไหม ตรงเนี้ยจะเรียกว่า learning behavior ซึ่งตัวกำหนดอะคือการเรียนรู้ แล้วมันแบ่งเป็นอะไรบ้างเราก็มาดู อ๋อ ตรงนี้พฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ ก็อันแรกคืออะไร ฝังใจ ภาษาอังกฤษคือ imprinting ซึ่งตรงเนี้ยคือเป็นการ เรียนรู้อย่างแรกคือจะมีช่วง วิกฤตอะที่สัมพันธ์กับตรงนี้ เออมี เรียนรู้ อย่างแรก ในชีวิตมัน มี critical period หรือว่าช่วงเวลาวิกฤต เขาก็แปลมาตรงๆอะนะ แต่จำว่า critical period ก็ได้ ในการเรียนรู้ แล้วก็ คือ เช่นอะไรได้บ้าง เช่น ลูกนก เดินตามแม่นก ไม่สิ แม่ แม่ในที่นี้ของมันคืออะไรอะคือ คืออะไรก็ตามที่มันเห็นเป็นอย่างแรกเมื่อออกมา คือเรียนรู้อย่างแรกในชีวิตและมีช่วงเวลาวิกฤตเป็นช่วงที่ฟักออกมาปุ๊บ เห็นอะไรอยู่ข้างหน้าคือนึกว่าเป็นแม่เลย แล้วก็เดินตามแม่ทันที เช่น สมมติว่าเราเอาไข่นกมาเลี้ยงแล้วมันฟักออกมาแล้วเรา มันเห็นเราอย่างเงี้ย คือเราเดินไปไหนมันก็จะเดินตามเพราะนึกว่าเราเป็นแม่ อย่างเงี้ยคือพฤติกรรมแบบฝังใจหรือว่า imprinting อืม แล้วมีอะไรอีกอ่ะ เช่น ปลาแซลมอน กลับไปวางไข่ที่เดิม ที่ที่มันเกิด อืม เพราะอะไรทำไมทำไมมันถึงกลับไปได้ เพราะว่ามันจำกลิ่นของน้ำในบริเวณที่มันฟักตัวออกมาได้ใช่ไหมพอมันจะวางไข่ปุ๊บก็คือจะว่ายทวนน้ำกลับไปที่เดิมอย่างเงี้ย คือเป็นฝังใจฝังใจถึงกลิ่น ของ ที่ที่มันฟักออกมา อ่า จบอันแรกไป อันต่อไปคือแบบมีเงื่อนไข การเรียนรู้แบบมีเงื่อนไขหรือว่า conditioning อืม อันนี้คือแบบ เช่นอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากน่าจะเข้าใจ เช่น สั่น กระดิ่ง ให้ สุนัขมาหา เสร็จปุ๊บก็ให้อาหาร อย่างเงี้ยคือ คือเหมือนสุนัขอ่ะจะจำไปเลยว่า การที่เราสั่นกระดิ่งอ่ะ คือมัน จะได้กินอาหารแน่นอน งั้นคือถ้าถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อย สั่นกระดิ่งแล้วก็ให้กิน สั่นกระดิ่งแล้วก็ให้กินอย่างเงี้ย แล้วพอวันหนึ่งอ่ะเราสั่นกระดิ่งเฉยๆอ่ะแค่นั้นอ่ะหมามันจะน้ำลายไหลแล้ว เออ เพราะว่ามันนึกว่าเราจะให้อาหาร อย่างเงี้ย เป็นการที่มันเอาเงื่อนไขของกระดิ่งไปผูกกับอาหาร อันเนี้ยคือ conditioning เออ ดูน่าจะเข้าใจง่าย อืม อันต่อไปคือลองผิดลองถูก ตามชื่อเลยลองผิดลองถูก เออ คือเหมือนเราอะปล่อยหนูเข้าไปในเขาวงกตแล้วให้มันแบบหาทางออกเองอะไรประมาณเนี้ยแล้วสุดท้ายมันหาได้แล้วก็คือมันจะ ทีนี้ถ้าปล่อยเข้าไปมันก็จะสามารถหาทางออกได้อะไรเงี้ยคือการลองผิดลองถูกของหนูในเขาวงกตอะไรประมาณนี้อืมส่วนอันต่อไป ความเคยชิน หรือว่า habituation อ๋ออันนี้คือการที่แบบ เช่นเราซื้อสมมุติเราซื้อปลามาซื้อตู้ปลามาตั้งไว้กลางบ้านแล้วเอาปลามาใส่ เออวันแรกๆสมมุติว่าเราจะเดินเข้าไปดูปลาด้วยความตื่นเต้นของเราอะเออปลาจะว่ายหนีเราใช่ไหมเพราะว่ามันตกใจมันกลัวคือจะว่ายหนีตลอดเราจะไม่เคยได้เห็นปลาของเราอย่างสวยงามที่อยู่ใกล้ๆอืมแต่พอเราแบบเออวางทิ้งวางตู้ปลานี้ทิ้งไว้เรื่อยๆแล้วเราก็เดินเข้าไปดูมันทุกวันอะเอออันนี้คือปลามันจะเริ่มไม่หนีละเริ่มจะแบบเออเดินมาเหรออยู่เฉยๆแล้วกันไม่หนีเพราะว่ามัน แบบลดลดการตอบสนองคือมันแบบเคยชินกับการที่เราเดินเข้าไปมันรู้แล้วว่ามันไม่อันตรายอะไรอะไรประมาณเนี้ยคือ มันก็ตามชื่อแต่ว่า keyword ที่สำคัญคือจะมีการลดการตอบสนอง อืมซึ่งก็ตรงกับในข้อนี้ใช่ไหมที่ เราข้ามมาดูเนื้อหา อืม ก็คือข้อเก้าสิบเก้า นี้นี่ที่นกทำรังอะไรเนี่ย อืมซึ่งเราก็ตอบได้อยู่แล้วเราเข้าใจอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายของพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้ตรงนี้ก็จะคือการใช้เหตุผล หรือว่า reasoning อ่าฮะอันนี้พบในสัตว์ชั้นสูงเท่านั้นเช่นอะไรดีลิงอะไรเงี้ยหรือว่ามนุษย์เราเองเนี่ยคือจะใช้เหตุผลเป็นหลักคืออย่างเช่น มันไม่ได้ คือ สมมุติเราปล่อยลิงไว้ในกรงแล้วเรา เราเอากล้วยมาแขวนไว้ที่สูงๆที่แบบมันเอื้อมไม่ถึงอะแขวนไว้แต่มันอยากกินใช่ปะแล้วเราเอากล่องหลายๆกล่องมาวางให้มันอะคือลิงมันจะ ใช้แบบเหมือนใช้สมองมันแล้วก็แบบใช้การเรียนรู้แบบเนี้ยคือแบบมีเหตุผลโดยมันจะไปหยิบกล่องมาแล้วก็ต่อ มาต่อเพื่อเป็นบันไดขึ้นไปหยิบกล้วยอะไรประมาณเนี้ยคือเออมันเกิดจากการใช้เหตุผลของมันเองซึ่งพบในสิ่งมีชีวิตชั้นสูงอ่ะอันนี้ก็จะจบแล้วเรื่องพฤติกรรมของสัตว์ ทีนี้เรากลับมาดูข้อที่เรา ข้ามมานานมากคือข้อนี้เพราะฉะนั้นคือข้อนี้มันเป็นพฤติกรรมแบบ habituation หรือความเคยชินแน่นอนใช่ป่ะเพราะเขาบอกว่านกตอนแรกบินหนีต่อมาลดการตื่นตกใจในที่สุดไม่บินหนีแล้วอันเนี้ยคือมีการลดการตอบสนองคือเคยชินดังนั้นสิ่งที่อธิบายพฤติกรรมของนกตัวนี้ได้มากที่สุดอ่ะคือข้อสี่คือนกเรียนรู้ที่จะละเลยการตอบสนองต่อคนที่เดินผ่านเพราะฉะนั้นข้อเก้าสิบเก้าก็จะตอบช้อยข้อสี่